สวัสดีครับ ในคลิปที่ 789 ช้างป่าทองผาภูมิ สำหรับวันนี้ก็มาดูวิธีการติดตาม ช้างป่าในระยะที่ปลอดภัยนะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ มันเป็นเหตุบังเอิญนะเหตุสุดวิสัยที่ ผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมา ไม่ได้ระมัดระวังนะครับ คือมี เจ้าหน้าบาก เล่นอยู่ข้างทางนะก็มีมอไซค์ขับผ่านมาโดยไม่ได้ทันสังเกตก็เกือบจะพลาดนะเพราะว่าโดนช้างเหวี่ยงไปเฉียดไป นิดเดียว สำหรับการติดตามช้างป่าของเรานะครับ อันนี้ก็จะดู ระยะที่ปลอดภัย คือการติดตามต้องมีระยะเว้นให้เขานะครับ แต่ว่า ใช้รถยนต์นะแต่ถ้าเป็นการเดินไปหรือใช้มอเตอร์ไซค์นี่คงไม่ปลอดภัย เพราะว่าช้างเขาอาจจะ ชาร์จกลับเข้ามาได้นะ ก็ดังนั้น นะนี่ก็คือวิธีการติดตามของเรานะคือก็ ในเส้นทางที่เขาไปแล้วก็ขับรถตามไปเรื่อยๆ คือเว้นระยะ ห่างพอสมควรนะครับ ไม่เข้าใกล้นักนะ เพราะว่าถ้าการเข้าใกล้จะทำให้เขาเครียดนะเนื่องจากว่าเป็นช้าง แม่ลูกอ่อนจำนวนมากนะก็ เมื่อเขาเครียดก็จะมีชุดที่ถูกวางตัวเป็นตัว ดักหน้าดักหลังอะไรพวกนี้จะคอยออกมาคอยป้องกันหรือแม่แฝก ที่จะคอยเข้ามาป้องกันโขลง ดังนั้น เมื่อการติดตาม เพื่อที่จะสังเกตพฤติกรรมเนี่ยนะเราก็ต้องเว้น ระยะ ให้เขาได้มี ระยะที่ผ่อนคลายนะ ไม่เครียดนะแต่นี้ก็ <coughs> เป็นการลักษณะเดินไปทั้งโขลงนะ เพื่อไปยัง แหล่งพักผ่อนก่อนที่จะไปยังแหล่งน้ำ นะครับ อันนี้ก็ลักษณะของผืนป่าที่ เพิ่งจะผ่าน การไหม้ของไฟป่า แล้วก็ในวันนี้ก็ขออะไรถึงการจากไปของ นักกวีผู้ยิ่งใหญ่นะพนมเทียน ที่เพิ่งจะเสียไปด้วยวัยชรา ด้วยโรคชรา ในวัย 89 ปีนะ ก็เป็น นักเขียนที่ มีบท การเขียนที่ มันเป็นอะไร เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ สำหรับพนมเทียน ก็ใครที่ติดตามเรื่องของเพชรพระอุมาก็จะทราบดีถึงฝีมือ ของการเขียนนะ นี่ก็เป็นลักษณะของการที่ช้างเขาออกอย่างทุ่งโล่งนะเมื่อออกมาอย่างทุ่งโล่งและการติดตามของเราไม่ได้กระชั้นชิด ไม่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะเขาก็ ผ่อนคลาย นะนี่ก็ทิ้งระยะให้ห่างพอสมควร เพื่อให้เขาผ่อนคลายแล้วก็ได้หากินอาหาร ตามปกติวิสัยของช้างป่าช้างโขลงนะเมื่อเขายังทุ่งโล่งแล้วก็ดู ตรงนี้เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ นะ ที่หลังจากที่ถูกไฟป่าไหม้ไปแล้วก็ได้น้ำค้างบ้าง ก็ มี ยอดหญ้าระบาดขึ้นมาใหม่ แตกยอดขึ้นมาใหม่ก็พอที่จะอาศัยเป็นอาหารได้ สำหรับช้างป่าสัก ชุดนี้ก็วันนี้ก็พบอยู่ประมาณสัก 60-70 ตัวนะครับ โดยแบ่งเป็น3ชุดอยู่ใกล้ๆกันนะ ตรงจุดที่มองเห็นอยู่นี้ก็20กว่าตัวแล้วก็อยู่ในป่าไผ่ด้านหน้า อีก40กว่าตัวนะ ซึ่งในวันนี้ก็จะรวมทั้ง เจ้าหูรูเจ้าหน้าบากก็ปนอยู่ในโขลงนี้ ในวันนี้นะครับเจ้าช้างน้อย เจ้าแฮปปี้ ก็ จะรวมอยู่ในนี้ด้วย ก็เป็นภาพของการหากิน ที่สวยงาม นะก็นำมาฝาก
เฉพาะตรงนี้ 20 ตัวพี่
FC ได้ดูวิธีการการใช้ชีวิตต่างๆในแต่ละวัน ว่าเขาหากินกันอย่างไรเขาอยู่กันอย่างไร แต่ถ้าเป็นเขตของชุมชนก็จะมีความอันตรายพอสมควรนะครับเพราะว่า บางตัวเนี่ยมันจะซนนะแล้วก็ บางครั้งอาจจะ อยากจะมาหยอกเย้ากระเซ้าเย้าแย่กับคนก็อาจจะเกิดอันตรายได้ นี่ก็จะสังเกตเห็นลูกช้างที่เพิ่งจะเกิดใหม่ก็หลายตัว ช้างเล็กๆก็จำนวนมาก นี่ก็เป็น ลักษณะของการกระจายตัวออกหากิน แบบไม่มีแรงกดดันนะครับเพราะว่าถ้ามีแรงกดดันเนี่ยช้างเขาจะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นโขลง อยู่ด้วยกัน แล้วก็พร้อมที่จะปกป้อง สมาชิกภายในโขลง แต่นี่ก็เป็นลักษณะของการที่ เฉยๆนะครับหลังจากที่มีผู้เข้ามาติดตาม เขาสังเกตเห็นแล้วว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัย รวมทั้ง รถที่เราใช้ นะครับเขาเห็นแล้วไม่เป็นอันตรายเขาก็หากินเรื่อยๆจะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะในต่างประเทศหรือใน ประเทศไทยนะ รถที่ใช้ในการเข้าไปดูสัตว์ป่านะดูสัตว์ที่เขาปล่อยไว้ใน ซาฟารี หรือใน พื้นที่ที่เขา ปล่อยแบบอิสระเขาก็จะใช้รถในลักษณะเดียวกัน คือสีสันเหมือนกันรูปร่างลักษณะเหมือนกัน ถึงจะมีหลายคันก็ทุกคันทำให้เหมือนกันหมด
ครับ
เพื่อให้เกิดความ คุ้นเคยกับ
มันก็งอขาได้อยู่นะครับขาขวา
สัตว์ นะเมื่อเขา ขับเข้าไปเนี่ยเขาเจอเขาจะจำแนกไม่ได้ว่ามันเป็นคันเดิมหรือไม่
แต่เมื่อวานเห็นอยู่เดินขาแข็ง
ถึงจะเปลี่ยนคันไปแต่ถ้ามีรูปร่างลักษณะเหมือนเดิม
ขาขวามันจะแข็งมันจะงอไม่ได้เลย
สีสันเหมือนเดิมเขาก็จะเกิดเป็นความคุ้นเคยเข้าใจว่าเป็นคันเดิม ดังนั้นเราก็เช่นเดียวกันนะการที่เราใช้รถเดิมๆใช้รถคันที่ใช้อยู่เป็นประจำแล้ว ความ สิ่งที่เขาพบเห็นเขาก็จะไม่เกิดความหวาดระแวง เพราะว่ามันเกิดมานานหลายปี นะก็ทำให้เขาผ่อนคลายไม่มีความหวาดระแวงใดๆนะที่จะ เข้ามาอยู่ด้วยนะเข้ามาทักทาย หรือเข้ามาติดตามนะนี่ก็คือเป็นรูปแบบหนึ่ง นะของช้างป่าทองผาภูมินะ ตอนนี้ก็ ใช้ชีวิตหากินอยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านนะพร้อมที่จะเข้า หมู่บ้านได้ตลอดเวลาในยามค่ำคืนนะเพราะว่าตอนกลางวันนี่เขาก็จะพยายาม ที่จะหลบหนีนี่ก็มีบางตัวที่กระจายออกไปไกลจากโขลงเลย นะหรือบางตัวที่ยังเดินตามมาไม่ทันก็ยังเดินตามหลังมาก็มีนะครับดังนั้นการที่เข้าไปดูช้างโขลงเนี่ย ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า <coughs> เขาจะอยู่กระจัดกระจายห่างไกลกันบางทีเข้าใจว่า ไปหมดแล้วแต่จริงๆก็ยังจะมีเหลือนะอันนี้คือ แม่ส้มเนี่ยก็เพ่งมองมาเป็นบางครั้ง นะก็ พยายาม สังเกตอยู่ตลอดเวลาว่าผู้ติดตามเนี่ยเข้ามาใกล้เกินไปหรือเปล่านะต้องคอยระมัดระวังหรือเปล่าก็จะคอยมายืนขวางแล้วก็ จะจับจ้องมายังผู้ที่ติดตามเป็นบางครั้งนะ ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะของการผ่อนคลายนะครับก็คือ กินอาหารไปยืนดูไปนะหรือเป็นลักษณะของการฟังเสียง นะการฟังเสียง ว่าทิศทางของ สมาชิก อยู่ยังจุดใดบ้าง นะ หรือฟังเสียงผู้ติดตามคือการฟังเสียงของช้างเนี่ย บางครั้งเขาจะใช้วิธีการหันหน้าไปทางทิศทางที่เป็นที่มาของเสียง แล้วใช้ปลายงวงแตะลงกับพื้น เพื่อ
อย่างนี้ดีแล้ว
ให้แรงสั่นสะเทือนสัมผัสเข้าไปกับขนที่ปลายงวงนะเพื่อที่จะรับแรงสั่นสะเทือนแล้วก็แปลความหมายเป็นพิกัด
อยู่ในหุบนี้แหละ
ว่าสิ่งที่มาอยู่ทางทิศทางใด อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ
น่ะ
คนละชุดกับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกัน
บอกช้างขึ้นมาบนนี้ส่วนหนึ่งแล้ว
หลังจากที่เขาแยกตัวกันเราก็ติดตามขึ้นมา จากด้านบนห่างกันออกมาไม่ไกลนักก็ยังมีอีกชุดหนึ่ง ที่อยู่ในหุบด้านหน้า อันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาหากินเป็นประจำนะครับ คือแหล่งหลบพักนอนก็จะอยู่ตรงจุดเมื่อสักครู่นะ เพราะว่ามันเป็นหุบลึกลงไปแล้วก็มี ร่มเงา
ไรพี่นะ
มากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเย็นนะตรงนี้ก็เดินขึ้นเขามานะอันนี้ก็คนละชุดกัน แต่เป็นช้างโขลงเดียวกันแต่แยกกันหากินคนละชุด อันนี้ก็ แยกย้ายกันออกหากิน แต่เวลาที่จะเดินทางไปยังจุดใดจุดหนึ่งจริงๆเขาก็จะใช้วิธีการส่งเสียงร้อง เพื่อให้สมาชิกทั้งหมด ได้รู้ว่าจะเดินทาง หรือว่าจะไปทางไหนเดี๋ยวเขาก็ตามกันไปนะนี่ก็เป็น ลักษณะวิธีการเดินทางและการหากิน ของช้างโขลงนะครับที่มีจำนวนมาก แต่ถ้าเป็นช้างที่ กระจายออกเป็นช้างโทนหรือ ช้างเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะการเดินทางและการหากินอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างกันไปตาม สภาพ ตามสถานการณ์ในแต่ละวัน ตามลักษณะการเป็นอยู่ในแต่ละวัน นะซึ่งจะแตกต่างกันออกไประหว่างช้างโขลงกับช้าง ที่ไปกัน2ตัว3ตัวนะ สำหรับ บริเวณ ดงยางนา ก็มีเจ้านาบากเจ้าจอยแล้วก็ช้างเล็กๆอีกตัวหนึ่ง ที่ติดตามเจ้านาบากไปนะไปเรียนรู้ ประสบการณ์สั่งสมประสบการณ์แต่ก็ เป็นช้างชุดที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะนาบากกับเจ้าจอยเนี่ยเป็นช้าง ที่ดุเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะ ทั่วๆไปนะตอน ของสภาพพื้นที่ที่ช้างเขาใช้หากิน ตรงนี้เดิมทีก็เป็นแปลงมันสำปะหลังนะครับ ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ